หัวข้อ สัจธรรมเจ็ด ครอบครัววิลามาศ นายหินเข้มพ่อบ้าน นางละอองหินแม่บ้าน บุตรชายคนโต นาย หินคม คนเล็ก นายวงหิน
สามนาที
ข้าพเจ้าและพ่อบ้าน พบธรรมะของชาวอโศก เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยการฟังเทป
สัจธรรม
ฟังไปฟังไป เหมือนถูกค้อนเคาะหัว
นายหินเข้ม
เถียงไม่ได้
พ่อบ้าน
เครื่องหมายคำพูด
ละอองหิน
ใช่แล้ว มันต้องอย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าพุทธศาสนาที่ถูกต้องแท้จริง เครื่องหมายคำพูดปิด ติดตามดูเพื่อพิสูจน์ว่า สิ่งที่ได้ยินได้ฟังนั้น ท่านทำได้อย่างที่พูดหรือไม่ ทำได้กี่เปอร์เซ็นต์
ข้าพเจ้าและพ่อบ้าน
จากพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก ข้าพเจ้าพิสูจน์โดยการปฏิบัติตน
ฟังไปฟัง
ตามคำสอน เริ่มจากลดละเลิกอบายมุขกินมังสวิรัติ
เครื่องหมาย
เข้าร่วมกิจกรรมกับหมู่
มันต้องอย่างนี้
กลุ่มอุบลอโศก ยุคกองทัพธรรม
พุทธศาสนาที่ถูกต้อง
ยุคพ่อท่านเปลี่ยนผ้าครอง ยุคขึ้นศาล
ติดตามดู
พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ท่านทำได้
ยุคการศึกษา บุตรชายคนโตของข้าพเจ้า จบมัธยมศึกษาปีที่หก กศน.ศรีษะอโศก
ถึงสองพันห้าร้อย
คนเล็ก จบมัธยมศึกษาปีที่หก สัมมาสิกขาศรีษะอโศก
ตามคำสอน เริ่มจากลดละ
ยุคเผยแพร่ข่าวกล้อง พร้อมๆกับการเผยแผ่ศักยภาพของนักปฏิบัติธรรมชาวอโศก ไปสู่สายตาของผู้ที่ได้สัมผัสสัมพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ยุคพ่อท่านเปลี่ยน
ศึกษาบทเรียนชีวิตที่ยังเรียนไม่จบ จนบุตรชายทั้งสองจบปริญญา
สองพันห้าร้อยสามสิบหก
แต่งงานมีครอบครัว
ยุคการ
ผ่านยุคประท้วง ยุคกปปส
โตของข้าพเจ้า
ยุคกลับสู่ฐานทัพ
ศึกษาปีที่หกกศน
จนถึงณขณะนี้ ยุคโควิด สิบเก้า
มัธยมศึกษา
ยุค New Normal
สัมมาสิกขาศีสา
พ่อท่าน ให้โอกาสอีกครั้งกับการพิสูจน์ตัวเรา
มาพร้อมกับการเผย
ว่า
ศักยภาพของนักปฏิบัติ
ศรัทธาแค่ไหน อิริเท่าใด โอตตัปปะหรือไม่ พหูสูตรหรือเปล่า วิริยารัมภะเต็มสปีดหรือยัง สติ ทุกขณะหรือไม่
จนถึง
ปัญญา
จบปริญญา
เกิดแล้วรู้ว่าเกิด หรือไม่
ผ่านวุฒิประท้วง ที่กปปส
เนื่องในโอกาสวันอโศกรำลึก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ลูกขอน้อมกราบพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ ด้วยความเคารพสุดเสียงกล้าว
ให้โอกาสอีกครั้ง
ถ้าแม้ไม่พบพ่อท่าน ไม่ได้ฟังคำสอนจากสัตบุรุษ ข้าพเจ้าและครอบครัว ก็คงไม่มีวันนี้
เท่าใด
วันที่นำคำสอนของพ่อท่าน มาปฏิบัติ จนเห็นผลได้ แม้เล็กแม้น้อย และรู้ชัดแล้วว่า ขอให้มีความศรัทธาเป็นที่ตั้ง แล้วปฏิบัติ
เต็มกำลัง
อย่างเต็มใจ ในวงเล็บฉันทะ
ผลแห่งการกระทำ
เต็มกำลังในวงเล็บวิริยะ
เป็น
ผลแห่งการกระทำนั้นๆจะเกิดจริง เป็นจริง
ละอองหินวิลามาศ
แก่ตน
วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้าพฤษภาคม
ในที่สุด
สองพันห้าร้อย
ละอองหินวิลามาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ